วันนี้นะครับเราจะพามาชมสวนที่เกิดจากความต้องการของคนทั้ง สาม เจนที่อยู่ภายในบ้านเดียวกันนะครับ
คือเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ โดยที่ต้นไม้อยากให้มันโตแบบ free form แล้วก็ไม่มีการไปบล็อกหรือว่าสร้างกระถางให้มันดูเป็นเหมือนประดิษฐ์เกินไปอะครับ
โซนนี้เนี่ยเป็นโซนของคุณยาย
อยากได้น้ำตกแล้วก็อยากได้เสียงน้ำ
พี่มอครับ ข้างในนี้มันมีลูกเล่นมีหลาย layer มากเลยนะครับส่วนนี้
พื้นที่มันแคบๆมาก็พยายามหาพันไม้ที่มันเหมาะสมแล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นกันนะ
คุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับเราจะพามาชมสวนที่เกิดจากความต้องการของคนทั้ง สาม เจนที่อยู่ภายในบ้านเดียวกันนะครับ จะได้เห็นถึง สาม มุมโปรดของเจ้าของบ้าน ซึ่งมันอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่ามันยังมีคอนเซปต์เดียวกัน แล้วก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนในบ้านได้ พี่มอครับ สาม มุม สาม ความต้องการนี่มีใครบ้างครับในบ้าน
มีมีคุณยายนะครับแล้วก็คุณแม่คือคุณต้นนะครับแล้วก็คุณคินเป็นลูกชายครับ
แต่ละเจนเขามีโจทย์มาให้ยังไงบ้างครับ
อ่าอย่างคุณแม่ก็อยากมีพื้นที่อยู่หน้าบ้านแล้วก็มีได้ยินเสียงน้ำด้วยคุณยายคืออยู่ข้างหลังบ้านมีพื้นที่ใช้งานในช่วงเย็นส่วนมากเอาไว้นั่งมองแล้วก็คุณคินอยู่ชั้นบนบ้านเป็นห้องนอนส่วนตัวแล้วก็มีสวนส่วนตัวด้วยครับ
ครับ มาเริ่มต้นที่หน้าบ้านก่อนดีกว่าครับพี่ อันนี้คือโจทย์ของคุณแม่เนาะ
ใช่ครับก็หลักๆแล้วจะเป็นประมาณว่าสวนที่ดูแลง่ายนะครับเอาไว้ต้อนรับแขกที่เราอาจจะไม่ได้สนิทมากก็นั่งศาลาหน้าบ้านได้แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำเบาๆกับศาลาที่ง่ายๆครับ
ก็เป็นพื้นที่รับแขก
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถที่จะ take view สวนเล็กๆ รวมถึงมีเสียงน้ำตกแบบเข้าคลอไปสไตล์ของสวนที่ออกแบบเป็นแนวไหนครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนของหน้าบ้านเนี่ยผมต้องการให้มันล้อกับตัวบ้านคือเป็นแนวโมเดิร์นนะครับแล้วก็มีวัสดุที่มันเชื่อมโยงกับตัวบ้านก็คืออย่างกระบะเนี่ยครับทางคุณคินเขานำมาให้แล้วให้มันสอดคล้องกับผนังของบ้านเป็นทรายล้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นี่คือเป็นทรายล้าง
ใช่แต่ว่ามันเป็นเป็นจิ๊กซอว์ครับ
เออ เพราะมันเป็นแต่ละชิ้นแต่ละชิ้น
ใช่ครับแล้วมาติดใหม่ครับ
การที่เราจะแต่งสวนโมเดิร์นนะครับ มันควรมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
โมเดิร์นของผมคือความที่ง่ายๆไม่เยอะมากแล้วก็เป็นวัสดุที่มันใช้งานได้ตลอดทุกวันไม่จำเป็นต้องทนุถนอมอะไรมากไงครับตากฝนตากแดดได้เลย
ดูแลง่ายๆเนาะตัวศาลานี้ก็เป็นทรงโมเดิร์นเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพียงแต่ว่าวัสดุมันเป็นเหล็กทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกเบาลงก็คือเลือกใช้สีที่มันดู
นะฮะ
soft ลงอะ
ซึ่งมันก็จะดูลิงก์กับตัวบ้านเนาะ
ใช่ครับใช่
เวลาที่เรามานั่งนะครับ ตัวบ้านเขาก็จะมีความเป็นเทา เป็น earth tone เป็นไม้
ครับ
เป็นหินพอตัวศาลามันมีความ
ใช่ครับ
soft เหมือนกัน มันก็เลยดูไม่โดดกันมาก พันไม้ข้างหน้าที่เลือกใช้ใช้ยังไงบ้างครับ
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ค่อนข้างร่มครับ อย่างหญ้าผมก็เลือกใช้มาเลถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ในระยะหนึ่งถ้าสมมติว่าพันไม้ที่เขาล่มมากกว่านี้หญ้าอาจจะอาจจะไม่อยู่แล้วก็จะเปลี่ยนวัสดุอื่นแล้วก็พันไม้สีเขียวแล้วก็เลือกที่ใช้เป็นเส้นสายให้มีความผิวไม่งั้นตรงนี้มันยิ่งแคบครับพอมันมีอะไรที่มันอึดอัดมันจะแน่นไปหมด
อืม ครับ อย่างต้นที่แบบเล็กๆที่เราเห็นอยู่มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ส่วนมากจะเป็นเฟิร์นนะครับอย่างอันนี้ปกติจะใช้เฟิร์นออสเตรเลียอันนี้ผมใช้เป็นผักกูดผมรู้สึกว่าผักกูดเนี่ยมันมีความอ่อนแล้วก็มันโตเร็ว
ครับ
เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเขาได้เรื่อยๆครับ
อ๋ออย่างนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันแบบพร้อมกินก็คือสามารถ
แล้วก็เขาไม่ไม่ได้ลามมาก ใช่ตัดยอดไปกินได้เลยครับ
นี่คือผักกูด
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเวลาที่เขาจะกินก็คือเด็ดยอดไป
เด็ดยอดครับ
ผมว่าเป็นไอเดียดีมากเลยอะเราสามารถที่จะเหมือนเอาผักสวนครัว แต่ว่ามา blend in กับการจัดสวนได้
ใช่เพราะด้วยความที่เป็นตระกูลเฟิร์นมันมันอยู่ในที่ร่มได้ที่ชื้นได้ไม่มีปัญหาที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับ
อืม นี่มุมหน้าบ้านยังไม่หมดใช่ไหมฮะ
ยังครับยังมีมุมข้างๆบ้านเล็กๆอยู่ครับ
โอ้โห พอเดินเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนพื้นที่มันพยายามบีบลง บีบลง บีบลงนะครับ
พื้นที่เขาบังคับครับเราก็เลยเลือกที่จะใช้พันไม้ที่มันไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดครับคุณคินเจ้าของบ้านนะเขาชอบต้นกดอยู่แล้วด้วยความที่ลำต้นมันตั้งตรงอ่ะในพื้นที่เล็กๆอ่ะมันจะให้ความรู้สึกเราอ่ะไม่อึดอัดเกินไปแล้วก็กว้างขึ้น
ครับ ฮะ ถึงแม้ว่าต้นไม้โซนนี้มันจะดูสูงมากเลยนะครับ แต่ว่าด้วยความโปร่งของใบอะ พืชพันธุ์ข้างล่างก็ยังอยู่ได้เนาะ
อยู่ได้ครับมันไม่ทึบเกินไปครับ
แล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ครับ เวลาเราเดินไปตามทางหินที่วางไว้ มันก็ดูร่มรื่นขึ้นแต่ผมเห็นอันนั้นคือสวนที่บอกว่าอยู่ชั้นสองใช่ไหมครับ
ครับ ใช่เป็นสวนดาดฟ้าครับ
โอ้อ๋อ ถ้าเกิดคนอยู่ตรงนู้นก็สามารถมองเห็นตรงนี้ได้เหมือนกัน
ก็ตะโกนคุยกันได้ครับ
<laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนหน่อย
ได้ครับ นี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่มอสวัสดีครับคุณก้าวสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับคุณคินครับสวัสดีครับ ทุกคนครับนี่คือเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของหนึ่งมุมโปรดที่อยู่บนชั้นสองอยู่จะเรียกว่าดาดฟ้าก็ไกลๆก็ได้นะ
ก็ก็ประมาณนั้นครับ
นะครับ เราอยู่กับคุณคินนะครับผมถามคุณคินก่อนเลยว่าโจทย์ที่มอบให้กับพี่มอสำหรับพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือเราอยากให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับโดยที่ต้นไม้อยากให้มันโตแบบ free form แล้วก็ไม่มีการไปบล็อกหรือว่าสร้างกระถางให้มันดูเป็นเหมือนประดิษฐ์เกินไปอะครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเชื่อมกับห้องนั่งเล่นซึ่งสามารถแบบมองออกมาได้เลย แล้วการเลือกใช้พันไม้หรือว่าดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับพี่มอครับ
อืม
คุณคิดให้โจทย์มาว่าอยากมีพื้นที่นั่งเล่นเป็นเหมือนศาลาด้วยแล้วก็มีสวนที่แบบค่อนข้าง free form เลยไม้ reference ตอนที่ให้มาค่อนข้างที่จะแบบออกไปทางรกเลย <laughs> แต่ว่าผมก็เลยอาจจะลดทอนลงขอคุณคิดว่าถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นเวลาเราตัดแต่งมันจะทำให้สวนโทรมเร็ว
อย่างพันไม้ที่เลือกใช้ผมเห็นส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอกซะเยอะเนาะ
ไม้ดอกครับเพราะว่าตรงนี้มันมีแดดดี
ครับ
แล้วก็รับลมเวลาลมโกกมีแดดต้นไม้เจริญเติบโตดีมากครับ
ต้นสูงๆนะครับเรามีต้นอะไรบ้างครับพี่
แก้วมุกดามีต้นพุดนะครับแล้วก็เสม็ดแดงครับ
พอตรงเนี้ยมันจะมีแค่สามต้นที่มันเป็นต้นใหญ่ๆมันก็ไม่ได้ดูทำให้แบบรกหรือว่าครึ้มไปขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับ ครับด้วยด้วยความที่มันอยู่ข้างบนแล้วเวลาลมแรงครับถ้าเราใช้ต้นใหญ่หรือว่าที่แบบหลากหลายมากมันอันตรายครับ
แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจผมว่าตัวพื้นที่มันเป็นหินน่ะ อันนี้คือลายแตกหรือว่าการวางลายดีไซน์ยังไงบ้างครับ
ใช่
step ตรงนี้นะครับเราอยากให้เปลี่ยนจังหวะจากพื้นไม้จริงครับเป็นวัสดุที่แตกต่างกันมีข้อจำกัดด้านน้ำหนักเราก็เลยเลือกใช้โครงเหล็กแล้วก็ติด
ครับ อืม
smart board มีความหนาประมาณ ยี่สิบ มิลแล้วหลังจากนั้นก็ติดด้วยหินแกรนิตที่มี texture เขาเรียกว่าแกรนิตพ่นไฟมันทำให้ผิวมันหยาบแล้วก็ใช้เลือกยาแนวเป็นซีเมนต์ขาว
พ่นไฟ
ผมอยากให้มีสนามหญ้าด้วยถ้าสมมติว่าเราเอาพื้นที่ปลูกต้นไม้ทั้งหมดอ่ะมันจะจัดการยาก
อืม
แล้วก็ยังมีความโล่งแบบแบบคุณคินเลี้ยงเต่าก็อยากให้น้องเต่าเข้ามาเดินได้ด้วยเงี้ย
อ่าพี่หมอครับผมสงสัยนิดนึงว่าเวลาที่เราจะต้องทำสวนโดยเฉพาะที่มันเป็นแนวแนวสวนดาดฟ้าหรือชั้นสองของอาคารเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
การที่เราต้องเลือกใช้เลือกจัดวางทั้งการเลือกต้นไม้การใช้ดินมันต้องมีข้ออะไรที่ควรคำนึง
อันดับแรกต้องทราบข้อมูลเบื้องต้นจากทางเจ้าของว่ารับน้ำหนักเท่าไหร่แล้วเราก็คำนวณว่าวัสดุที่เราใช้มันพอไหมหรือว่ามันหนักเกินไปไหม
ครับ
อย่างกระบะหรือว่าวัสดุที่คอยระบายน้ำเพื่อให้น้ำเวลาฝนตกมาไม่มีน้ำหนักก็ให้ระบายน้ำได้เร็วรวมถึงวัสดุปลูกที่ต้องมีน้ำหนักเบาเป็นพวกเพอร์ไลท์เป็นโฟมเม็ด
อืม อื
เป็นหินภูเขาไฟแล้วก็ผสมกับดินถ้าเราใช้ดินเพียวๆจะมีน้ำหนักที่พอสมควรครับ
ม ครับ อ่าแสดงว่าตรงเนี้ยข้างล่างคืองานระบบหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
งานระบบไทยครับก็จะมีพวก grid drain membrane ที่เอาไว้ระบายน้ำให้เร็วขึ้น
เหลืออีกหนึ่งมุมใช่ไหมครับน่าสนใจเป็นมุมของ
ใช่ครับ ของของคุณยาย
คุณยายโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูมุมของคุณยายกันต่อกันดีกว่าครับไป เชิญครับ โซนนี้เนี่ยเป็นโซนของคุณยายให้โจทย์กับพี่มอยังไงบ้างครับ
หลักๆเลยครับอยากได้น้ำตกแล้วก็อยากได้เสียงน้ำพอดีเราเจอคุณหมอในบ้านและสวนตรงกับโจทย์ที่เราคิดว่าเราอยากให้มันเป็นในสวนข้างหลังเนี่ยครับคุณหมอก็เลยจัดให้เต็ม
อืม ครับ ครับ
steam
แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เท่าที่ผมดูอะมันไม่ได้กว้างเลยนะ
ครับ
แล้วก็ถูกตัวแบบระเบียงตรงนี้กินเข้าไปอีกมีการวางผังยังไงบ้างครับ
ตอนที่เข้ามาสำรวจพื้นที่ก็ดูว่าสเปซเนี่ยมันทำได้แน่นอนเพียงแต่ว่าจะต้องเลือกใช้วัสดุที่มันเหมาะสมใช้หินก้อนที่มันสเกลเล็กลง
ครับ
ต้นไม้ที่มีขนาดเล็กลง
อ๋อ
เพราะว่าพอเราใช้ต้นไม้ใหญ่คือหนึ่งการเข้าถึงมันเข้ายากแล้วก็พอมันใหญ่มากทุกอย่างมันจะอึดอัดพอสเกลต้นไม้มันเล็กแล้วก็ความสูงมันได้มันก็จะทำให้สวนมันดูโปร่ง
อื ม ถ้าเกิดเรามีภาพจำสวนน้ำตกเนาะมันจะต้องแบบแน่นๆต้นไม้สูงๆใหญ่ๆแต่ว่าที่เนี่ยเวลาเข้ามาแล้วเนี่ยผมจะเห็นว่า
ครับ
sizing ของแต่ละต้นเนี่ยมันจะค่อนข้างเท่าๆกันหมดก็ยังทำให้มันดูเป็นแบบสวนน้ำตกที่มันดูร่มรื่นอยู่
ใช่ครับ จะไม่เป็น tropical ที่แบบชัดอะไรขนาดนั้นผมอาจจะนิยามคำว่าสวนไทยสไตล์ประมาณนี้ครับ
ครับ
คือผมมองว่าที่ประเทศอื่นที่เขาอยากได้สวนป่าก็จะไม่มีอย่างนี้ในประเทศเราครับเมืองไทยเนี่ยมันชัดผมก็อยากจะอนุมานหรือว่าใช้คำว่าไทยสไตล์ในนักจัดสวนไทยทุกคนที่เป็นประมาณนี้นะครับ
ครับ ถ้าจะพูดถึงว่าสวนแบบไทยๆอะมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างพี่
อย่างบ้านเราครับมันเป็นประเทศที่มีธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ครับ เราอาจจะได้ยินคำว่าสวนญี่ปุ่นสวนอังกฤษอะไรเงี้ยแต่ยังไม่มีใครที่แบบรู้สึกว่าไทยสไตล์หรือว่าสวนแนวสวนไทยอาจจะคิดถึงวัดอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
แต่จริงๆแล้วนักจัดสวนที่อยู่ในวงการบ้านเราครับทำสวน tropical ที่มีสไตล์หรือเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่เหมือนกับประเทศอื่นเท่าที่ผมสังเกตมาคือบ้านเราจะมีสไตล์เป็นของตัวเองเป็นของใครของมันนะครับ
ครับ อ๋อ
ก็เลยอยากจะใช้คำว่าไทยสไตล์กับสวนสไตล์ tropical อย่างเงี้ยครับ
อย่างไทยสไตล์ต้นไม้ที่เลือกใช้มีต้นอะไรไทยๆบ้างไหมครับพี่
ทุกอย่างที่อยู่ในบ้านเราที่ใช้อย่างเช่นรวงผึ้งต้นพยอมต้นหยีน้ำอะไรเงี้ยครับก็ต้นพุทธใช้ได้ครับ
อ๋อ ครับ พื้นที่ตรงนี้เวลาเข้ามาเนี่ยหนึ่งอย่างก็คือเสียงของน้ำตก ซึ่งคุณยายก็น่าจะชอบมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างบริเวณนี้
ก็ส่วนใหญ่จะมาทำอาหารหรือไม่ก็มากินอาหารกินของว่างตรงนี้ครับ
ปกติแดดลงช่วงไหนบ้างอะครับ หรือว่าจะร่มๆอะไรเงี้ย
ช่วงบ่ายๆน่าจะประมาณช่วงบ่ายสามถึงประมาณห้าโมงเย็น
แสดงว่าช่วงเช้าพื้นที่ตรงนี้ก็สามารถมาชิลๆได้เลยเนาะ
ใช่จะสามารถนั่งชิลมากเลยถูกใจมากเลยครับตั้งแต่หน้าบ้านแล้วก็สามารถที่จะนั่งได้นะครับแล้วก็ส่วนข้างบนก็เป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นส่วนน้ำตกที่มีเสียงน้ำซึ่งคุณหมอก็สามารถจัดให้ตรงความต้องการของทุกคนในบ้านได้เลย
อืม ครับ นี่เป็นหนึ่งส่วนแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่ทำให้เห็นว่าไม่ว่าความต้องการของคนในบ้านจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าเราสามารถ blend in เข้าด้วยกันได้ มันก็จะกลายเป็นพื้นที่ของทุกคนในบ้านได้อย่างลงตัวนะครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณนักจัดสวนของเรานะครับ พี่มอจากร่มรื่นแลนด์สเคปแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับ คุณคินครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับ ค้นหาว่าบ้านและสวน Official ครับ มีทุกช่วงของรายการเลยครับ ตั้งแต่บ้านสวย สวนสวย มุมใหม่ แล้วก็วาไรตี้ รวมถึงคอนเทนต์ดี ๆ จากบ้านและสวนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งช่องทาง Facebook แล้วก็ Instagram ของบ้านและสวนทีวีครับ มีคอนเทนต์ดี ๆ รวมถึงมีเนื้อหาสาระดี ๆ ที่คุณจะเอาไปปรับใช้ในบ้านของคุณได้ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ